สวัสดีเพื่อนรักค่ะ ทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาเปิดอัลบั้มที่สามของ เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด The Third Album Sticker ว้าว นี่ค่ะ อันนี้เป็นอัลบั้ม Photobook ที่จะมีซีดีอยู่ข้างใน อันนี้ ปึ๊บ อันนี้เราสั่งรอบอีเวนต์ของ Shopee นะ มันก็จะได้การ์ด Exclusive มาด้วย เป็นแบบสุ่ม member เราลง ที่จะ call sign กับ member เราเลือกโดยอง แต่ว่าที่เขาให้ Exclusive Card มาเนี่ย ที่มีเฉพาะของของ Shopee เนี่ย เขาให้ใครมาคะ ยูตะ ได้ยูตะนะคะ แล้วก็ส่วนตัวการ์ดของอัลบั้มเนี่ย ตอนแรกนึกว่าจะไม่สุ่มอ่านไม่ดี นึกว่าแบบเลือกใครก็จะได้การ์ดคนนั้น เปล่าจ้า ได้ น้องมาค่ะ ใครสนใจค่ะ ติดต่อได้นะคะ ทางอีเมลด้านล่าง ลืมคอมเมนต์ดู อยากได้ อยากได้ก็ลองเมนต์ดู นะคะ หลอกหลอกหลอก แล้วก็สติกเกอร์ อัลบั้มนี้จะมีสติกเกอร์ด้วย เราได้ของนี่ค่ะ พี่แทอิล หล่อปะ หล่อมากเนาะ แบบ สวยอะ มีสติกเกอร์หน้าตาอย่างนี้นะคะ แล้วถามว่า เมนโดยองได้อะไรบ้าง นี่ค่ะ สิ่งที่พ่อให้ สิ่งที่พี่สรรสร้าง ได้อันนี้ อันนี้ก็คือจะเป็น กราฟิกลาย ประจำตัวโดยอง ถ้าแบบถ้าแบบดู ไอ จี อะตอนที่เขาโปรโมทอะ อันนี้ ของโดยอง ค่ะ สิ่งที่เป็นโปสการ์ดนะคะ เอาไว้เขียน Happy Birthday เพื่อนก็ได้ มันจะเก็บไว้ก็ได้ แต่อยากเก็บไว้อะ สวยนะ แล้วก็จะมีปุ๊บ เป็น โปรโมชั่นอะไรต่างๆของเขานะคะ ให้มา แล้วก็จะมี โปสเตอร์ที่เป็นแผ่นพับอย่างนี้ โอ้ หล่อมาก ดู แล้วก็อีกด้านก็จะเป็นข้อความที่ member หนึ่งสองเจ็ดเขียนไว้นะคะ คือแบบ เขียนยาวมาก แต่แปลไม่ออก จะมีจอนนี่แล้วก็มีน้องมาร์คนะคะ ที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเกิดแปลรวมๆก็จะเขาก็แบบพูดเป็นขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย ใดๆก็คือยูตะนะคะ เขียนมานิดนึงตรงนี้ก็คือลายมือสวยมาก แล้วโดยองก็เขียนเยอะมาก แต่ว่าแปลไม่ออกค่ะ เป็นบทความหนึ่ง ต้องไปหาเปิดตรงนี้ก็เขียนยาวเหมือนกัน อืม เอาไว้เดี๋ยวจะไปหาคำแปลมา แล้วก็ ตัว photobook นี่ อันนี้เป็นปก ปก เป็นรองปกอีกที แต่ว่าปกจริงๆก็คือจะเป็นตัวนี้ นี่ เท่เนาะ มาพูดถึงตัว อ่า photobook ก่อนนะคะ ผู้ที่เป็นคนถ่ายรูปก็คือยุนจียง ก็คนที่ถ่าย prop อันนี้ ก็คือคุณคิมมาเรีย ไม่ใช่อ่านผิดขอโทษค่ะ คุณพัคฮยอนกูค่ะ สวยมาก หล่อมาก หล่อมาก แบบมีรูปเรามีรูปที่ชอบที่สุดอยู่นะ เป็นรูป รู้สึกจะว่าจะเป็นรูปยูตะ นี่ ชอบรูปนี้ ยูตะแบบเท่มาก อันนี้คือรูปที่ชอบที่สุด มาพูดถึงเพลงในอัลบั้มดีกว่า อัลบั้มนี้ค่ะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด เพลงนะคะ เพลงที่เราชอบที่สุดมี สาม เพลง หนึ่งในนั้นมีสติกเกอร์ แต่จริง Lemonade ก็ชอบนะ หลายคนก็ชอบ Lemonade ด้วยใช่ปะ ที่โปรโมท อัลบั้มนี้เขาจะโปรโมทคู่เป็นสองเพลง ก็คือสติกเกอร์กับ Lemonade ใช่ปะ หลายคนก็แบบบอกว่า prefer Lemonade มากกว่า แต่ถ้าสมมติให้เลือกสองเพลงเนี่ย ก็คือเราชอบสติกเกอร์มากกว่า มันแบบ ถ้าฟังมันเป็นเพลงที่แบบฟังตอนแรกแล้วแบบ เอ๊ะ งง คือแบบแผนของพี่คือทำให้ชีงง ก็คือแบบทำสำเร็จนะคะ เพราะว่างงจริง แต่ว่ามัน มันต้องฟังอีกรอบอะ แบบพอแบบพอฟังรอบแรกใช่ปะ แล้วมันจบอะ มันรู้สึกว่า เอ้ย อยากฟังอีกรอบ ลอง ก็ตกหลุมรักเลย ณ ตอนนั้น มันแบบตื้อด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 ้วยจังหวะแบบตึ๊บแบบชอบเพลงนี้ก็คือคุณ เขาชื่ออะไรนะ ยู ยูยงจินนะคะ เป็นคนทำ เป็นคนเขียน compose ต่างๆ อ่า คือแบบเราชอบสไตล์นี้ของ หนึ่งสองเจ็ดอยู่แล้วอะ ชอบตั้งแต่ Cherry Bomb อันนั้นก็ชอบเหมือนกันนะ ไปไปเพียกว่า Cherry Bomb เนี่ย ชอบ ชอบแบบแนวอย่างเงี้ย แล้วก็สติกเกอร์ อ๋อ นี่ไง แล้วมีแทยงกับน้องมาร์กนะคะ เขียนแรปเอง เนี่ย เท่าที่เกิด เท่าที่ดูมันก็จะมีเพลงอื่นด้วยที่มีแรปเปอร์มาเขียนให้ นี่ไม่รู้มีใครรู้จักปะโซโคโดโมะ คือเขาเป็นแรปเปอร์ที่เกาหลีอะ คือแบบ ดีมาก อันนี้เขามาเขียนเพลง Bring the Noise ให้ แบบ สุดยอดอ๋อแล้วก็ยังไม่ได้บอกว่าเพลงอีกสองเพลงที่ชอบที่สุดในอัลบั้มก็คือเป็นเพลงช้านะคะ เป็น The Rainy Night กับ Road Trip คนละสไตล์ใช่ปะตรง เออมันชอบอ่ะมาดูว่า The Rainy Night ใครเป็นคนเขียนนะคะ เป็นซอเฮริ จาก Jam Factor แล้วก็จองยุนฮวาเพลง Road Trip ก็คือ Elisor Elisor นะคะ Arranged by Eric Lipon เนี่ยแหละเป็นสามเพลงที่ชอบ คือเพลง Sticker ก็แบบเป็นแนว แบบ ที่ชอบอยู่แล้ว แล้วก็ เพลง The Rainy Night ก็เป็นแบบบัลลาดเพลงช้าที่แบบเพราะอะ เพราะฟังบ่อยมาก ใน Spotify แล้วก็ Road Trip คือแบบน่ารักน่ารักตอน Road Trip เราเพราะอะไร ชอบเสียงดูยอง พูดถึงเพลง Lemonade ดีกว่าที่ หลายๆคนชอบนะคะ Lemonade Lemonade เพลงนี้ใครเป็นคนแต่ง คือ Turu กับ Kim Hyun Jin Composed by Charles Workman Rod Winsberg Arranged by Rockman คือเนื้อเพลงมันจะแบบมันพูดถึง hater ป่ะ haters หรือว่าแบบ อารมณ์ประมาณนี้วะถ้าเราเข้าใจถูกแบบว่า Taste like Lemonade แบบ haters พอฉันดื่มเธอแล้วมันแบบ อย่างเงี้ยคนไม่กินเปรี้ยวอะ เออ แบบ lemonade อ๋อหมดไปแล้วก็ในอัลบั้มก็มีแค่นี้นะคะ ใครอยากได้การ์ดก็ติดต่อมาได้ล้อเล่น ฉันจะเก็บไว้ ฉันจะเก็บไว้ ฉันไม่ขายนะคะ การ์ดบอกไว้เลย ถ้าเงินไม่มากพอ เนี่ยแหละก็จบแล้วกับการ รีวิว Third Album ของ เอ็น ซี ที Elite Sticker ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ใครที่หลงเข้ามาดูนั้น วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย อ่าหลังจากที่เราแกะกล่องพัสดุออกไปนะ เราก็จะเจอ บับเบิ้ลอุ้ยเห็นลางๆดูออกป่าว่าใคร อันนี้เราสั่งรอบ อีเวนต์ของ Shopee นะ ที่จะมีองค์ของชายอ่ะ มันก็จะได้ การ์ด การ์ดพิเศษของ Shopee ของสำหรับที่สั่ง Shopee โดยเฉพาะ มาดูกันค่ะ น่าจะเป็นอันนี้แหละ ว่าจะเป็นใคร บอกก่อนว่า เรา ลงของดูยองไป เออ พี่ตา พี่ตา ได้ยูตะนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ เอ็น จี จี โอเค อันนี้อ่ะวางไว้ อ่ะเอาบับเบิ้ลมาลองนิดนึงนะคะ ต่อไปเก็บบั้ม นี่ ตื่นเต้น ว้า อันนี้ อ่าขอยืมขออนุญาตยืมมือพี่ยูตะนะคะมา เก็บเก็บอืม ขอบคุณมากค่ะ 감사합니다 ありがとうございます นะคะ มันไม่น่าต้องลุ้นปะแต่แบบตื่นเต้นอะ ว้าเราจะเห็นพร้อมกัน น้องมาค่ะ อุ้ยนึกว่าจะได้ดูยองอ่ะ นึกว่าเขาจะไม่สุ่มให้อ่ะ ต่อไปเราจะมาอ่านนะคะ ว่าน้องหมาเขียนว่าอะไร ซึ่ง แปลไม่ออกเหมือนกัน ใครแปลออกนะคะรบกวนคอมเมนต์ ว่าน้องหมาเขียนว่าอะไร โอ้ยมือสั่นตั้ง